ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์แอด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจ้หมวยเบิกบานนะคะ แล้วก็ข่าวอินไซต์ตำรวจนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบอาจารย์แอดนะคะ ซึ่งอาจารย์แอดเนี่ย มีพระที่ น่าสนใจหลากหลายนะคะ ซึ่งเราก็ปล่อยออกไปหลายคลิปแล้วนะคะ ก็ได้การตอบรับที่ดี
ครับ
แล้วก็พระของอาจารย์อย่างวันนี้ อาจารย์มีพระดีๆมานำเสนอ ทั้งนำเสนอทั้งให้ความรู้นะคะว่า พระเนี่ย พระแท้พระเก่าเก่าแบบไหน อาจารย์มีวิธีสอนแบบเข้าใจง่าย ๆนะคะ อาจารย์คะ
ครับ
วันนี้เอาพระอะไรมานำเสนอคะ
วันนี้เป็น
ค่ะ
พระของหลวงปู่สุขเนาะ
ค่ะ
เป็นพระมรดกเรียกว่ามรดกไทยเลยก็ได้ นะ
ค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่สุขนะคะ
หลวงปู่สุขวัดปากคลองวังเท่า
ค่ะ
หรือว่าเป็น ครูบาอาจารย์ของ เสด็จในกรมหลวง
ค่ะ
ชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือว่าเสด็จเตี่ยที่ผู้ที่เป็นศิษย์หรือว่าเป็น
อ๋อค่ะ
ชาวทหารเรือ
อ๋อ
เรียกในนามสั้นๆว่าเรียกเสด็จเตี่ย
เสด็จเตี่ยนะคะ ค่ะ
ครับผม พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะ
ค่ะ
ท่านก็ ในครั้งหนึ่งนะท่านก็ ไปกราบหลวงปู่สุขแล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุข
อ๋อเอ้า
วัดปากคลองลำเท่า
เหรอคะ
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ตามประวัติเนาะ
ค่ะ
ก็สอบถามหลวงปู่สุข ว่าหลวงปู่ นอกจากมาเรียนวิชา หรือว่ามากราบหลวงปู่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่แล้ว
ค่ะ
มีหลวงปู่หรือว่ามีคณาจารย์เกจิท่านใดอีก
ค่ะ
หลวงปู่สุขก็จึง แนะนำให้ไปกราบหลวงพ่อเงินวัดมะขาม
อ๋อซึ่งถัดกันไป
ใช่ก็คือว่าสมัยก่อนเดินทางทางเรือ
อ๋อ
ล่องน้ำนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ ในช่วงต่อมาไม่นานก็
ค่ะ
เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรก็ ไปกราบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ล่องแม่น้ำกันสมัยก่อน
อืมไอ้ประวัตินี้ไม่ค่อยเห็นมีคนเล่านะคะอาจารย์
ก็เป็นต้องศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะบอก คนรุ่นหลังนะครับในฐานะที่ ผมนำเสนอเนี่ยไม่ต้องเชื่อผมนะครับก็
ค่ะ
พระเครื่องไทยเนี่ยถือว่าเป็นมรดกไทย
ค่ะ
นะครับมรดกไทยมรดกโลก เป็นของเก่าโบราณล้ำค่าที่ ชาวไทยนี่หวงแหน แล้วก็รักศรัทธา ในพุทธคุณในเกจิรุ่นเก่าๆนะครับ
เป็นเจ้าของด้วยกันทุกคนที่เป็นคนไทยค่ะนะ
ใช่นะครับแต่ว่าในยุคปัจจุบันนั้นน้องๆ
ค่ะ
หรือว่าท่านที่ร่วมศึกษาพระเครื่องเนี่ย อาจจะ ไม่ได้ศึกษา ไปหลายๆด้านนะครับ
ค่ะ
ก็ลองเปิดใจ นะครับยังไม่ต้องเชื่ออาจารย์
ค่ะ
ลองเปิดใจฟังดูว่า
เผยแพร่ให้รู้กันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะทุกคนค่ะ
ถ้าใช่ค่อยเชื่อ
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะครับ
ค่ะ
ครับถ้าไม่ใช่ก็คลิปต่อไปก็ไม่ต้องติดตามเพราะนั้น
อืม ค่ะ
เคยบอกไปคลิปก่อนแล้วว่าการที่จะศึกษาเรื่องพระเครื่องเนี่ย ถ้าคนรุ่นหลังเนี่ย นะครับไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ มัวแต่ไปฟังรุ่นพี่เขาเล่า
อืม
จำเขามา
ค่ะ
อย่างท่านอาจารย์กุยขออนุญาตกล่าวถึงท่านนิดนึง
ได้ค่ะ
ด้วยความเคารพอาจารย์กุยเนาะ
ค่ะค่ะ
คือก็ต้องเข้าใจว่า หลวงปู่ในประวัติศาสตร์นั้นมีหลวงปู่อะไรบ้างหลวงปู่บุญหลวงปู่สุขหลวงปู่เงินหลวงปู่อี
ค่ะ
แล้วก็หลวงปู่มากมาย
เยอะมาก
มากมาย
ไล่ไม่หวานไม่ไหว
แต่อาจารย์จะบอกนิดนึงว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยถ้ากล่าวถึงหลวงปู่ทิมเนี่ย นะครับหลวงปู่ทิม ก็ท่านก็เป็นมิตรสหายกับหลวงปู่แก้ว คลิปต่อไปก็จะได้กล่าวถึงหลวงปู่ทิม
ค่ะ อ๋อหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนั่นเหรอคะ
หลวง ไม่ใช่หลวงปู่แก้วที่อยู่วัดละหารใหญ่
วัดกลางวัดอ๋อ
ระยองฮะ
อ๋อเหรอคะ
หลวงปู่แก้ววัดละหารใหญ่นะครับ
นี่อาจารย์เป็นอะไรที่ดีมากและแต่คลิปนี้เราจะออกของหลวงปู่สุขนะคะแต่พออาจารย์ท่านมีความรู้เยอะแต่ก็ติดตามไว้นะคะใครอยากรู้ความรู้ดีๆนะคะคลิปนี้จะออกหลวงปู่สุขเนี่ย
ใช่ ครับ หลวงปู่สุขแต่นี่ถึงต้องกล่าวตรงนี้คือว่า
ค่ะ
เกจิรุ่นเก่าเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยบางองค์เนี่ย ท่านก็ไม่ได้บวชตั้งแต่เณร
อืม
แต่ท่านเป็นอะไรฮะผู้ที่มีวิชาอาคม บางท่านก็ชาวบ้านเขาเรียกว่าเสือ นะครับ
มันเสือไปอย่างนี้เหรอ
ก็ไปปล้นไง บางก็มีคุณธรรมก็ปล้นบ้านที่รวยปล้นเงินปล้นทองมาก็มาแบ่งปันคนจนแต่บางท่านก็มีวิชาอาคมหนังเหนียว
อืม
คงกระพันบางทีเขากล่าวว่าหายตัวได้เนี่ย ท่านก็เป็น เขาเรียกว่าไม่ใช่โจรใจร้ายนะแต่เป็นเสือเป็นนักเลงมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
นักเลงลักษณะเสือนะครับก็จะมีอำนาจในการ มีความแข็งแกร่งคนโบราณเนี่ย ถ้ารุ่นอาจารย์นี่ยังทัน ต้องทานข้าวเนี่ย 5 โมงเย็นนะ
เหรอคะ
พอถ้าวันบ่ายคล้อยเนี่ยต้องรีบทานข้าวเลย
ทำไมอะคะ
อ้าวถ้าบ้านไหนมีทรัพย์สินหรือว่ามีเงินเขารู้ว่าไปทำงานมีกิจการปลูกมันปลูกอ้อยทำนามีที่นาเยอะปู่ย่าตายายมีทรัพย์สมบัติเยอะเนี่ยโจรจะเข้า ต้องรีบทานข้าว
อ้าว
<laughs> แต่ 5 โมงเย็นแล้วก็
ตายแล้ววันนี้เราจะไปกินข้าว4 ทุ่มทำไงเนี่ย
แล้วก็เขาก็จะให้ลูกๆหลานๆเนี่ยนะครับ นอน นะครับเมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซ
ค่ะ
ยังไม่ถึงไอ้ตะเกียงโคมที่เขาเรียกอะไรตะเกียงอะไรนะ พายุตะเกียงเจ้าพายุ ที่เขาจุดไฟแล้วก็เร่งตรงนี้ที่ใช้น้ำมันขึ้นไปดังฮูแล้วก็สว่างเลยอันนั้นคือลักษณะว่าช่วงเขาออกแขกทำนา นวดข้าว
อืม ค่ะ
นวดข้าวในลานข้าวจะใช้ตะเกียงเจ้าพายุแล้วก็จะเลี้ยงข้าวต้มกัน
อืม
แต่ว่าในช่วงที่ กิจวัตรประจำวันเนี่ยก็ทานข้าวตั้งแต่5 โมงเย็น เสร็จแล้วพ่อบ้านเนี่ย พ่อบ้านเนี่ยคือเจ้าบ้านเนี่ยพ่อบ้านประจำบ้านเนี่ยเขาจะต้องช่วยระวังภัยออกไปนอนนอกบ้านนะครับ
อ้าว
อยู่ในบ้านไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวโจรเข้ามาปล้นก็ตายหมดบ้านเขาก็ต้องมีปืนยาวสมัยเขาเรียกปืนแก๊ปอ่ะเขาต้องไปนอนซุ่มอยู่นอกบ้านเพราะว่าถ้าโจรเข้าบ้านเนี่ยยังช่วยเหลือ
อื ม
ภรรยาและลูกได้ นี่คนสมัยก่อนลำบากนะครับเขาต้องดับไฟตั้งแต่พอมืดเขาก็ดับไฟนอนแล้ว นะครับแล้วเขาจะมีประตูแบบบานพับแบบโบราณหรืออะไรเขาต้องล็อกก่อน
อืม
หนาแน่นเลย นะครับเพราะว่า จึงกล่าวถึงว่าสมัยก่อนเนี่ย การมีความแข็งแกร่งในเชิงโจรเนี่ย ก็ต้องบุกรุกไปเอาบ้านที่เขา
โอ
มีอันจะกินนั่น้คือคนรุ่นเก่าที่เล่าให้คนรุ่นหลังฟัง
โจรสมัยเก่านะคะ
ใช่
โจรทุกวันนี้ปืนมาจี้
ทุกวันนี้ก็ไม่คนละอย่างกันทีนี้มารุ่นหลวงปู่สุขเนี่ย
ค่ะ
หลวงปู่สุขเนี่ยท่าน เป็นเกจิรุ่น หลวงพ่อเงินเนาะใช่ไหม
ค่ะ
ท่านน่าจะอายุมากกว่า หลวงพ่อเงินน้อยกว่าหลวงพ่อเงินหน่อยนึง
ค่ะ
นะครับ ไม่นานนักนะครับประมาณ
ค่ะ
ไม่กี่พรรษาแต่ว่าเขาเรียกว่า
แต่ท่านก็อยู่ในรุ่นเดียวกันรุ่นที่บว
ไล่ๆกัน
ชอยู่
ไล่ๆกัน
อ่าค่ะ
แต่ว่าหลวงปู่สุขเนี่ยท่านอยู่ทางฝั่งชัยนาท
ค่ะ
หลวงพ่อเงินนี่อยู่ทางฝั่งพิจิตร
ค่ะ
ไปมาหาสู่ร่วมปลุกเสก
ค่ะ
ครั้งแรกก็ร่วมปลุกเสกนะฮะก็จะไปทางเรือ
อืม
แต่วันนี้เรามาดูกันที่พิมพ์พระของหลวงปู่สุขวัดคลองขามเท่า
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็เป็นพระที่เก่ามาก
เก่าสิฮะก็เป็นพระที่ของผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยท่านมาให้ทำคลิป
อันนี้หมวยแอบดูแล้วนะคะท่านผู้ชม
นะครับมาดูองค์นี้ก่อนเลยนะครับองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ ประภาคารตัดชิด
โอ้โห
เขาเรียกว่าพิมพ์ ผิดจุดนะพิมพ์ประภามณฑลตัดชิด นะครับ
พิมพ์ประภา มณฑลตัดชิป
เนี่ยมณฑลตัดชิดฮะ อันเนี้ยเรียกเนื้อสำริด
อุ้ย คือเก่าแต่ลายนี่คือแบบ บ่งบอกถึงทั้งเก่าทั้งสวยนะคะ
พระบ่อหล่อโบราณเนี่ย หลวงปู่ท่านจะให้ลูกศิษย์เนี่ยแกะหุ่นขี้ผึ้งก่อน นะครับในการขึ้นแบบ นะครับ
อืม
จึงมีโลหะ ผสมเขาเรียกว่าทองทำบุญ นะมีอะไรก็ใส่ไม่ได้ตวงชั่ง นะครับไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าทองแดงจะมาก ทองคำจะน้อยหรือสังกะสีนะครับเพราะนั้นทองเหลืองเนี่ย ไม่มีค่า สารตั้งต้น ทองเหลืองที่เป็นแจกันที่เขาใส่ดอกไม้ไหว้พระในวัด
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือแจกันทองเหลือง
ค่ะ
นะครับ ทองเหลือง ไม่มีสารตั้งต้นไม่มีค่ามาตรฐาน แต่กว่าจะมาเป็นทองเหลืองนั้นต้องมีทองแดงกับสังกะสี หลอมรวมกัน
เอ้าเหรอคะ
ใช่
อ๋อค่ะ
อันนี้คือค่ามาตรฐาน
อืม
ถ้าท่านใด อยากศึกษาเรื่องโลหะนะครับก็ไปสามารถซื้อ ตารางธาตุโลหะที่ ร้านศึกษาภัณฑ์หรือว่าร้านเกี่ยวกับ เด็กนักเรียนเรียนนะครับเขาจะมีค่ามาตรฐานเลยครับว่า
แต่ถ้าขี้เกียจไปซื้อง่ายๆนะคะดูช่องหมวยบ่อยๆเดี๋ยวอาจารย์เผยทีละนิดละนิดแบบจำได้ง่ายด้วยค่ะท่านผู้ชม
ก็นั่นนะ จะมี copper นะทองแดง AU ทองคำอะไรอย่างเงี้ยนะ zinc อะไรก็จะมีในตารางธาตุนั้นเพราะนั้น
ค่ะ
ทองเหลืองจะเป็นแจกันได้ก็ขึ้นอยู่กับส่วนผสมของอะไรฮะทองแดงกับสังกะสี
ทองแดงกับสังกะสีจะเป็นทอง
ออกมาเป็นทองเหลือง โอเคแต่องค์เนี้ยเป็นเนื้อสำริด
อ๋อ
เนื้อสำริด
ทำไมถึงเป็นเนื้อสำริด
สำริดก็คือโลหะหลากหลายไงมีทองประแจจีนมีทองคำ
อ๋อ
มีตะกั่วมีดีบุกมีอะไรก็ใส่เขาเรียกทองทำบุญ
ค่ะ อืม
เนี่ยญาติโยมศรัทธาหลวงปู่สุข
ทองทำบุญนะคะ
ท่านก็บริจาค ใช่ใครมีนาคนะแหวนนาคเข็มขัดนาคหรือก็มีแหวนทองก็ถวายหลวงปู่ หรือว่ามีเขี้ยนหมากที่ ยายตำหมาก
ไอ้ตะบันหมาก
ตะบันหมากนะยาย
แต่สมัยก่อนเป็นไอ้นี่นะของยายหมวยเป็นทองเหลืองนะไอ้ที่ตำหมากกินเนี่ย
นั่นแหละ เป็นทองเหลืองนะครับ
อ่า
พอยาย เสียไปแล้วนะลูกหลานก็คิดถึงยายก็อาจจะเอาตะบันหมากมาถวายหลวงปู่ อันนี้ก็คือทองทำบุญ
อืม ก็คือเปรียบเทียบง่ายๆส่วนผสม แบบนี้เลยคล้ายๆแบบนี้ประมาณนี้ไหม
คือเป็นแนวเดียวกันแต่ไม่ได้ตวงช่าง
อ๋อ
แต่ละองค์เนี่ยเป็นทิศทางเดียวกันแต่ไม่เท่ากัน
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ตวงช่าง
แล้วแต่
ไม่มีมาค่ามาตรฐานตายตัวนะ
แล้วแต่นะคะ
แล้วแต่ก็เรียกว่าแล้วแต่ไงทองทำบุญนะฮะ แต่ว่ารูปลักษณะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าเขี้ยวโลหะ ความเป็นโบราณเนี่ยเขาเร่งไฟ เป็นไฟโบราณที่เขาก่อสุมฟืนขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เคี่ยวโลหะเนี่ย โลหะเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ แต่ มาดามหมวยลองดูเขาแยกกันอยู่
ใช่เป็นเม็ดใครเม็ดมันแล้วก็ส่วนของใครส่วนของมันแต่อยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ อยู่ด้วยกันได้แต่แยกกันอยู่
เลื่อน เลื่อนเลื่อนตรงกลางเลื่อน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 
เลื่อนนะฮะ เลื่อน อันนี้ดูแค่ นะภาพ
นี่
เกณฑ์เฉลี่ยว่ามุมไหนขององค์ไหนเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่า นี่คือแร่ สิ่งหนึ่งที่หลวงปู่ท่านใส่ไว้ใน
ตรงนี้
ฮะนี่ดำๆนี่แร่เห็นแร่ไหม
นี่แร่
นั่นอาทิเนี่ย
นี่แร่
ชี้ตรงนี้ก่อนนะมาดามชี้ตรงนี้ก่อนเนี่ยก้อนดำ
นะ ตรงนี้นะคะตรงนี้คือแร่
ชี้ไว้เลย เดี๋ยวอาจารย์จะดึงให้นะ เห็นแร่ไหมครับ
อีกนิด
เห็นไหม
อ่า
แร่เลยฮะ ชัดยังฮะ
โอเคชัดละชัดละ
ชัดแล้ว เนี่ยคือแร่ จะเป็นแร่ตระกูล นะครับก็มี แร่เหล็กไหลไพดำ
ค่ะ
แร่เหล็กไหลกายสิทธิ์ นี่คือธาตุกายสิทธิ์ที่หลวงปู่ท่านใส่แล้วเสกยัดไว้
นี่ก็น่าจะได้
ใช่แร่แต่ว่า ในความที่ กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่า โลหะเนี่ย หล่อโบราณหลอมโบราณ อยู่ด้วยกันได้แต่แยกกันอยู่เพราะว่าเขาไม่เข้ากัน เขาเข้ากันไม่ได้แต่ว่าส่วนใดที่เราจะไปเจอ มุมใดนั้น อะไรจะเอียงไปอยู่ไหลไปอยู่ขึ้นอยู่กับ เชิงช่างและขณะที่ทำ นะครับ
แต่มองดูพระเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรเลยนะ
แต่ส่องแล้วเห็น
แต่ส่องแล้วน่า ส่องเนี่ยนั่นคือพระ นี่คือในกล้อง ซึ่งพระเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
มาดามเห็นไหม
ค่ะ
ตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยบอกว่าสนิมอะไร
อืม
นะครับคือโลหะอะไร แต่ว่า สนิมเงินเนี่ยก็คือ ไปศึกษาดูได้สนิมเงินก็คือสนิม เทาดำ นะครับ
อืม
สนิมคล้ายน้ำหมากเนี่ย คือสนิมที่เกิดจากโลหะที่เป็นทองแดง
อันนี้นะคะ
ใช่ ทองแดง แต่ ในความที่เป็นโลหะต่างกันเนี่ยมีทั้งแร่ มีทั้งทองแดงและสังกะสีเนี่ย
ค่ะ
สนิมสังกะสีเนี่ยก็จะเป็นอีกโทนหนึ่ง นะครับ แต่ว่าอันนี้คือ โลหะเก่าแบบนี้บ่งบอกว่า
นี่อาจารย์ค่ะ
มีหลายโลหะชิ้นนะครับที่ใส่รวมกันจึงออกเป็นสำริด เนี่ย
ทั้งนั้นเลย
นะฮะ สำริด แต่สำริดนั้นน่ะ จะเป็นได้ก็คือบางครั้งคนจีนเนี่ยเขามีลูกกุญแจจีนลูกใหญ่ๆเนี่ย ที่คนจีนเขาจะมีประตูบานไม้ที่เขาพับไปพับมาแล้วถึงเวลาเขาจะล็อกบ้านตอนเย็นเขาจะเอาไม้ขัด ขัดแล้วลูกกุญแจจีนเนี่ย ใส่ดังครกเลย แต่ว่าปู่ย่าตายายอาแปะอาม่าอากงตายก็ เอาลูกกุญแจจีนเนี่ยมาถวายวัด
อื
พอไม่ได้ใช้แล้วมันเป็นลูกกุญแจโบราณมันหนัก
ม
ก็เอามาเป็นทองทำบุญครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยสัดส่วนของที่เป็นโลหะที่เกิดอะไรฮะ เกิดออกไซด์
ค่ะ
ออกซิเดชันเนี่ย จะมีความเหี่ยวในความเหี่ยวเนี่ยก็จะมีความฉ่ำ
ค่ะ
แต่ในความฉ่ำเนี่ยมันต่างกับพระสมเด็จวัดระฆัง
ค่ะ
แต่ว่าต้องเกิดสนิมไง
อืม
สนิมเนี่ย ถ้าเป็นพระงานฝีมือเนี่ยเอาน้ำยาไปกัด หรือว่าไปสร้างสนิมขึ้นมาเนี่ยมันไม่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ทำไม่ได้ทำไม่เหมือน สนิมต้องเกิดเองเราต้องดูพระเป็นว่า พระที่เป็นโลหะผสมเนี่ยสนิมเกิดเองเป็นไง แล้วพระโลหะผสมเนี่ยต้องมีความฉ่ำนะ
ค่ะ
มาดามหมวยดูองค์นี้ที่ฉ่ำไหม พระใช้ เดี๋ยวเข้ากล้องให้ดูเลย
ถ้าใช้แต่ว่าสวยมาก
เดี๋ยวเข้ากล้องให้ดูเลยฮะโยกไปองค์นี้เลยนะฮะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยความฉ่ำ เนี่ยอันนี้พระใช้
แต่สวยจริง
อันนี้ก็หลวงปู่สุขเหมือนกันพิมพ์ตัดชิดใช่ไหมฮะ อันเนี้ย ไม่มีห่วงนะครับเจาะรูเนี่ย ยากนักที่จะเห็นนะเนี่ย ฮะอันนี้เป็นรูนะ
ๆคือสมัยก่อน พระไม่มีห่วง ไม่ค่อยทำห่วงไม่มีใครทำ
คือเชิงช่างน่ะในรุ่นโบราณเขาบอกว่า ยังไม่มีเครื่องมือที่ทันสมัยที่จะ หล่อแกะหุ่นเทียนหล่อแล้วทำห่วงในตัว
เอาตรงนะอาจารย์ การเจาะรูนี่แหละ ทำให้รู้ว่าเก่าจริง
เนี่ยดูความเก่า
เพราะว่าพระทุกวันเขาไปเลี่ยม
เห็นไหมฮะโลหะ
ก็ติดห่วง
เนี่ยนะครับอยู่ด้วยกันได้ แต่แยกกันอยู่
อืม
ในความเป็น ที่ออกมาจาก หล่อโบราณนี่ก็จะมีหลุม
ค่ะ
หลุมที่เกิดจากอะไร หลุมที่เกิดจากแม่พิมพ์และส่วนที่มาหนุนกันในแม่พิมพ์เนี่ยอาจจะมีเม็ดกรวดเม็ดทรายหรือว่าดินนวลที่มาพอก
ค่ะ ค่ะ
นะพอกแม่พิมพ์แล้วก็ หล่อโลหะเหลวลงไปจุ๊บเนี่ยเสร็จแล้ว ก็จะมีเนื้อ เกินก็มีและเนื้อเกิดหลุมก็มี เนี่ยเนื้อจะไม่ตึง
ค่ะ
เนี่ยต้นฉบับเนื้อจะไม่ตึงนะ เห็นไหมถ้าตึงๆเนี่ย
อาจารย์คะนี่นี่นี่
ไม่ใช่ นั่นนะฮะ หน้าหลุมฟางเก่า
นี่ นี่
ครับ
คือทำไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ได้จะต้องมีความก่อน
ไม่มีทางทำได้ด้วยนะคะเพราะนี้คือตามกาลเวลาและอายุ
ความก่อนในความก่อนก็จะมีสนิม
ค่ะ ค่ะ
สนิมเนี่ยมันเกิดจากออกไซด์ออกซิเดชันที่
ค่ะ
อากาศที่มีความอะไรฮะความเย็น ความอุ่นความร้อนนะ
ค่ะ
ความชื้นนะกาลเวลา
ค่ะ
ของสนิมเนี่ย แม้กระทั่งเราสมมุติว่าเรามีจอบใช่ไหม นะคนโบราณก็ใช้จอบขุดดินเนี่ยถ้าเอาไปวางไว้ตากน้ำค้างเนี่ยก็เป็นสนิมเนี่ยเกิดออกไซด์นะ เนี่ย แล้วสนิมเนี่ยมันต้องมี นะครับ ดูดีๆนะพระหล่อเช่นหลวงปู่สุขหรือหลวงพ่อเงินเนี่ย เขาจะแนวทางในเชิงช่างไปในทิศทางคล้ายๆกัน
ค่ะ
พอส่องด้วยกล้องไฟวงแหวนกำลังขยายสูงเนี่ย เราจะเจอ8สี8อย่าง <laughs> มาดามหมวยลองนับดูมีกี่สี
โอ้ แปดสีแปดอย่าง
ส้ม เหลืองแสด ขาวเทาเห็นไหมฮะ
เขียว ออกเขียวออกเทา
นับไปเลยฮะได้ถึง8นะฮะแต่ว่าเวลาเรามองด้วยองค์เปล่าและ หรือส่องกล้อง 10x เนี่ย
สีเดียว
4สี มองละเอียดละเอียดเราจะเห็นว่ามีแค่ประมาณ4 สี
อ๋อ ถ้าผ่าน 10x ใช่ไหมแต่ถ้ามองตาเปล่าตอนนี้คือสีเดียว
10x เราจะ
ทองแดง
ถ้าทองแดงอย่างองค์นี้ที่เจาะรูเนี่ยเขาเรียกว่าแก่ทองแดง
อืม อืม สวยมากค่ะ
ในความแก่ทองแดงก็จะมีสังกะสี
ค่ะ
นะแล้วก็จะมีเศษทองคำด้วยเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็คือ คราบความเก่าที่เกิดเอง
อันนี้ความรู้ดีๆจากอาจารย์แอดนะคะ
ต่อไปองค์ซ้ายฮะ
อ่า
องค์ซ้ายเนี่ย
ทางซ้ายนี่
เขาเรียกว่าเนื้อ
เป็น จักรพรรดิ
เมฆพัด
นั่นไง
นะ
บอกแล้วว่าไม่แม่น
ถ้าเมฆพัดจะออกอย่างนี้ ถ้าเมฆสิทธิ์จะออกอีกอย่างหนึ่ง
อืม
แต่ในเนื้อจะมีความ
อ่า
สุดยอดไหม
เดี๋ยวจะมีคำถามละ เป็นคนขี้สงสัย
คืออะไร ถามมา
เขียวส้มเหลืองแดงทั้งหมดนี่คืออะไรคะ
อันเนี้ยถ้าอาจารย์ตอบเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์โกหกตัวเอง
อ่ะโกหกหมวยก็ได้
ให้
สมมติโกหกหมวยก็ได้อ่ะ
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่หลวงปู่ใส่
อ๋อ
แต่อาจารย์เกิดไม่ทันเนี่ยก็ช่วยกันดูที่ว่าคืออะไร แต่ว่าไม่ได้ถูกกระทำขึ้นหรือไม่ได้เอาไปป้ายไว้
นี่ คือ คือมวลสาร
ใช่
ค่ะ
เป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็น
แต่องค์มองเฉยๆคือเป็นสีดำนะคะท่านผู้ชม
ใช่เห็นไหมเนี่ย
ของจริงคือเป็นสีดำแต่พอส่องกล้องปุ๊บ
ฮะ
เป็นสีแบบนี้ซึ่งเป็นอะไรที่ ถ้าไม่ส่องกล้องก็ไม่เห็นแล้วก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์
เนี่ยร่วมศึกษานะครับว่า
ค่ะ ก็คือ
ตัวมาดามหมูเองตัวอาจารย์เองก็ร่วมศึกษากับทุกท่านไปด้วยกันว่านี่คืออะไรอ่ะ
ค่ะ นี่หมวยเกิดที่หลังหมวยก็ฟังอาจารย์สอนไงคะ
นะ
ข้อสงสัยคือมีดีอยู่อย่างหนึ่งนะ
ครับ
อยากรู้ให้ถาม <laughs> เลยถามค่ะ
ถามได้นะแต่บางอย่างเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จริงอย่าไปตอบ
ถูกค่ะ
อย่าไปตอบ
ก็หมวยถามได้แต่ไม่ต้องตอบหมวยก็ได้
ใช่ ใช่
ค่ะ
อาจารย์ก็ร่วมศึกษาไงฮะว่า
ค่ะ
ท่านใดลงไปศึกษาหลวงปู่ที่ว่าหลวงปู่ท่านใส่อะไร
ค่ะ
ทำไมเป็นสีนี้
นั่นน่ะสิ
นี่เนื้อเมฆอะไรนะ
โอ้แต่สวยมากนะคะ อาจารย์ สวยมากเลยผ้าองค์เนี้ย
เนี่ยเนื้อเมฆพัดจำไว้นะ
จำไว้นะเนื้อเมฆพัด
เนื้อเมฆพัดเนี่ย
เมฆพัดจักรพรรดิมาอย่างแรงเลยตะกี้เนี่ย
เป็น อันเนี้ยเป็นพิมพ์นะครับ หรือว่าคนที่เรียกง่ายๆเขาเรียกว่า พิมพ์อะไรฮะ พิมพ์พุงป่อง
อ๋อ หนูก็ว่าแล้
หรือ พิมพ์พุงป่องอันนี้ก็คือ
ว
เรียกไปอีกแนวทางหนึ่งว่า
เขาเรียก ชาวบ้านเรียก เสียทุกคนที่หนูไปทำรายการเขาเรียก ไอ
คนพื้นที่พิมพ์พื้นที่เขาเรียกพิมพ์พุงป่อง
ก้นป่อง พุงป่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
พุงป่องก้นป่องนะฮะแต่ไม่ค่อยมีให้เห็นนะ
อืม
เห็นไหมเห็นความเก่าเห็นการเป็นหลุมไหม
โอเคโอเคหมวย เริ่มเก็ตแล้วว่าอ่า
นะฮะ เนี่ยฮะ เมื่อกี้ที่กล่าวถึงเสด็จเตี่ย
ใช่ค่ะ
กรมหลวงชุมพรเนี่ยฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะ พิมพ์ของ เนี่ยฮะ เนี่ยนะฮะ พิมพ์ปิดตา เนี่ยพิมพ์ปิดตากรมหลวงชุมพรเนี่ยฮะ
อื ม
ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะ ยังไม่ต้องเชื่อนะครับว่า
ปิดตา
เอ๊ะทำไมเก่าขนาดนี้พิมพ์ปิดตากรมหลวงชุมพร
กรมหลวงชุมพร
นะครับอันนี้เป็นชื่อ แต่หลวงปู่สุขสร้างไง
อ๋อ
นะเนี่ยฮะหลวงปู่สุขฮะ เนี่ยมรดกล้ำค่าครับ เนี่ย
2460นะคะ
ปี2460เนี่ยครับ
สุดยอด2460
พระเครื่องเนี่ยอายุ100 กว่าปีเนี่ย นะ100 กว่าปีนะครับเนี่ย ก็ถือว่า คลิปเนี้ย
วันนี้ได้ความรู้ล้วนๆนะคะทั้งความรู้และไม่ได้พระแค่องค์เดียวนะคะ
นะครับ ครับ
ได้ความรู้3องค์รวดเลย วันนี้นะคะคลิป
ถือว่า
ช่องเจ๊หมวยนะคะก็
ครับ ก็มาดู อ
ค่ะ
งค์กลางนะฮะมาดามหมวย นะองค์ที่เป็นรอยจานเนี่ย เนี่ย
อันนี้คือสัญลักษณ์ของหลวงปู่สุขใช่ไหมคะ
ใช่พิมพ์ประภามณฑลตัดชิด
อ๋อ
องค์นี้ เนี่ยฮะ อันนี้รอยจานของ หลวงปู่นะฮะหลวงปู่สุขเลยเนี่ยดูเนี่ยรอยจานเนี่ย นี่ฮะ
อ้าวเป็นรูปหัวใจ
นี่ฮะท่านเป็นยันของท่านยันของหลวงปู่เลยนี่เห็นไหมลงมานี่ขยับไปดูนะ
สวย
เอ้าเจอแร่ไหม แร่อะไร
เด็กไรเงินยวง
ถูก
เก่งแล้วเป็นไงล่ะ
หรือว่าแร่ชีพขาว
เด็กไรเงินยวง
นี่ฮะแร่เนี่ยเอาไว้ตรงกลางกล้อง
ไง เด็กไรเงินยวงนะคะ
อยู่ตรงข้างรอยจานยันของเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเกจิเก่าๆหรือว่ารุ่นหลวงปู่สุขนะ
ค่ะ
รุ่นหลวงปู่ทวดนะก็จะพบแร่
ค่ะ
แม้กระทั่งท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันโตพรหมรังสีท่านก็ใส่แร่มงคลเป็นธาตุกายสิทธิ์ในองค์
ค่ะ ความรู้ล้วนๆคลิปนี้นะคะก็กราบขอบพระคุณอาจารย์แอดอีกทีนะคะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่ให้พระมาตรวจสอบนะคะแล้วก็
ครับ
เป็นบุญตานะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เก็บไว้ศึกษาเรียนรู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ